อ่ะสบายดีกันย่ำแรงๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่ง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตลอดจนผู้ติดตามผู้เขาชมทุกท่านนะพี่น้องเนาะนะครับเอามื่อนี้เอาบรรยากาศย่ำแรงๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงหลังฝนตก ว่าเกิดหยังขึ้นแน่นะครับพี่น้องส่วนสาตัวนี้ก็น้ำกลายเป็นสีน้ำตาล นะมาเบิ่งท่านี้บัดนี้น้ำกลายเป็นสีหยังนะครับพี่น้อง นะพี่น้องรอเบิ่งเนาะนะครับแรงๆพักผ่อนหย่อนใจพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้อง หลังฝนตก เมื่อกี้มือนะครับ น้ำบ่อนี่กลายเป็นสีฟ้าอ่อนๆ ฟ้าเขียวไหมมันเป็นน้ำหยังเสร็จนี่เลย โอ้ยสีพี่น้อง เป็นตะบกล้าลงเลยแต่ผู้เฒ่าเก้าเพราะว่าน้ำเขียวลืมๆเป็นตะย่าน นะครับพี่น้องเฮ้ย นะครับอ่ะเป็นบ่อป่า เทศคุณหวานไทยเนาะนะครับเบิ่งสีของน้ำพี่น้องเบิ่งสีของน้ำโอ้ยสีน้ำไหมมันเปลี่ยนแปลงคักแน่แท้ เขากับบรรยากาศยามมื้อแลงน้ำเป็นสีฟ้าอ่อนๆหรือว่าสิยกทะเลมาไว้นี่บ่ <laughs> ฮะถ้าพี่น้องเลาะเบิ่งจักหน่อยเนาะ ต้นไม้ก็รู้สึกเขียวเข้มขึ้นไหมพี่น้องนะครับรู้สึกว่าเขียวสิรู้สึกว่าเข้มขึ้นอ่ะพาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะนะครับเป็นจังได โอ้คัก อ่ะเดี๋ยวสาเหตุที่มันเป็นสีนี่เดี๋ยวจังสิบอกพี่บอกน้องดอกคลิปต่อไปเราจังสิบอกคลิปนี้บ่ท่านบอกดอก โธ่แต่แสบแท้ น้ำดอกไม้พี่น้องโอ้น้ำดอกไม้ก็สีงาม เนี่ยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะน้ำดอกไม้ครับสีงามเลย นะครับ โอ้สีมะม่วงไหม สวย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  พี่น้อง เป็นอันนี้เป็นแก้วขมิ้นนี่นี่บ่แม่นน้ำดอกไม้ครับพันธุ์นี้เป็นพันธุ์แก้วขมิ้น นะครับ น้ำสุกเนี่ยสีเหลืองงามเลย อ่ะ อวยมาทางนี้ต่อไปนะครับ สำหรับน้ำสีฟ้าของเฮาเกิดจากหยังเอาคลิปหน้าจังสิบอกว่าเป็นจากหยังนะครับมีเหตุมีสาเหตุอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ซื้อเขียวกันมาโลดกับ คือสิบ่แม่นละนะครับ อ่ะเอาบรรยากาศแรงๆมาปัดวิปัดน้องเบิ่ง นะครับ <coughs> แต่เข้าคนใจเศร้าทงเป็นเด็กน้อยโอ้ยทงแถบนี่เป็นธงไฮธงหน้าพี่น้องนะครับ ยามมื้อแลงเสียงเขียดจะหน้าอีกแอกอีกแอกอีกแอกเสียงกระลุงคุ้ยกุ้งเก้งกุ้งกิ้ง เหลียวไปเถียงนั่นเถียงนี่ คนไฟห้อมห้อมขึ้นน้ำหลังคาเถียง อ่าบางคนก็ดังไฟให้งัวดังไฟให้คุ้ยบางคนก็ อ่าก่อฟืนก่อไฟเฮ็ดเนี่ยอยู่ในกินนะอยู่กันแบบลูกทุ่งจริงๆอยู่กับธรรมชาติจริงๆอยู่กับไห้กับหน้าอีหลีเนาะ นี่แถบนี้นะพี่น้องนี่นะ คงจะล่อหน้าฝนเนาะว่าจะเป็นช่วงใด อ้าวยายแก้วเอาแหนแดงไปเกลือเป็ดอีกแล้ว แหนแดงให้เป็ด
เกลือไก่
เกลือไก่บ่
เกลือปลาได้เบิด
โอ้เอาแหนแดงก็เขียวเข้มรู้สึกว่าอีหยังรู้สึกจะเข้มขึ้นว่าเหมือนเป็นจังได แต่คลายผ้ากล้องล่มนึก ไปถืออีหยังมันมันก็เป็นสีนี่ อืมเป็นน้ำธรรมชาติเปลี่ยนแปลงบ่ ธรรมชาติบ่คือเก่าแล้วพี่น้องเลย แต่ก่อนอยู่กับธรรมชาติอีหลีอีหลีธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ซุมื้อนี่ก็ จะเป็นหยังแน่เนาะนะครับสังเกตรถนี่จะเป็นหยังเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับ คนเฮาก็หยิบ เอามาดัดแปลงธรรมชาติให้มัน ผิดแผกแตกต่างไปจากธรรมชาติเนาะให้มันเหนือธรรมชาติให้มันเกินธรรมชาติไปเนี่ย นะครับบางเทื่อก็จนเสียความสมดุล เฮ็ดให้ธรรมชาติเสียความสมดุลนะครับพี่น้องเพราะว่าคนเฮาไปกระทำซ้ำเล่าต่อธรรมชาตินะครับแทนที่จะอยู่แบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พอธรรมชาติ แก้แค้นขึ้นหรือธรรมชาติเอาขึ้น ก็โวยวายว่าธรรมชาติโหดไปจากพายุจากลูกเห็บ โพดแท้ธรรมชาติเนี่ยเพราะว่า อยากห้ามฟ้าห้ามฝนเลยเด้เพราะว่านะครับ อ่าแต่ว่าเจ้าของกระทำซ้ำเล่าธรรมชาติเนี่ยบ่เห็นจม นะครับสังเกตรถแต่เก่าไม้ย่างไม้ใหญ่แถวนี่แม่นเบิด ไม้ย่างไม้ตะเคียน ย่างใหญ่ไกลกลางย่างยุงสูงเลี้ยวนี่ แปดเอิดเติด อาจจะว่าธงกุล่าเขาก็ <laughs> มีต้นไม้กว่านี้อยู่ น้องพี่น้องนะครับ ให้แต่ได้เนี่ยเปลี่ยนไปจังไดเปลี่ยนย้อนน้ำมือมนุษย์เนาะ ให้จมนะทอมือนี่นะครับ อ่าครับมีหลายท่านพยายามเรียกร้องพยายามสั่งเพื่อขึ้น ให้อยู่ในแบบธรรมชาติที่เขาถึงจะบ่เต็มร้อยแต่ก็ได้ขึ้นมาจากเครื่องจักรกลางก็ยังดีว่าซั่นเด้ ก็เลยกลายเป็นเกษตรวิถีธรรมชาตินะครับพี่น้องเนาะมีป่ามี อ่าบ่มีห้วยก็สร้างห้วยบ่มีลำคลองก็สร้างลำคลองเช่นคลองไส้ไก่ว่าโคตรเขี้ยวไปตามพื้นที่ของเฮา นะครับพยายามเลียนแบบธรรมชาติก็ว่าได้ ให้ใกล้เคียงกับธรรมชาตินะครับถึงจะบ่ธรรมชาติแท้แต่ก็ใกล้เคียงก็ยังดีนะครับ ฮะ เป็นไงว่าเสลยเถินน้ำมันเป็นสีเป็นยังจะเป็นสีนี่สันเอาคลิปหน้าจังเสลยพี่น้องคลิปหน้าจังเสลยจะฝ้าวเถลยสอคลิปนี่ ฮะแต่เว้นไก่สิตกดินเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศยามแรงๆอยู่บ้านสวนพอเพียงโคกน้องนา มินิมาร์ทบ้านทุ่งญี่ปุ่นอีสานก็ว่าไปนะ มาเบิ่งดูน้ำนี่พี่น้อง อ่าใครอยากได้น้ำสิก็บอกเด้อสาวทงสิไปเฮ็ดให้ <laughs> โอ้ยคือคักแต่สาวทงมาเฮ็ดให้แน่น่าแต่บ่ยากจะเม็ดเฮ็ดน้ำเป็นสีเขียวนี่ บรรยากาศบรรยากาศ บ่อตกปลาโอ้ยพระอาทิตย์กำลังสิตกดินพี่น้องนี่ภาพนี่สวยงามขนาดเลยนี่ feel ได้อารมณ์มาก feeling เนาะพี่น้อง บรรยากาศโอเค อ่ะบรรยากาศได้การ อืมรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นหน่อยนึงพี่น้องถึงจะผิดแผกจากธรรมชาติไปได้ก็ เป็นธรรมชาติอีกแบบ วู้สนามหญ้ากำลังเขียว อ่ะให้ลูกน้องเฝ้าสวน ให้เฝ้าสวนผมมาขวดสวนซ้ำอันนี้ก็ได้ อ๋อไปใส่ก็ยังบ่หนีจากน้ำเขียวสีเขียวอยู่พี่น้อง เอาไว้มาทางนี้ดูหันทางก็เขียวเหือนตัวนี้ก็ได้ ฮะ เป็นสนามหญ้าหลังบ้าน เขียวเหือนนู่นเถอะ สวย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  ท่านนี่ประเทศยังอีกนี่ อ่ะเป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นว่าท่าน หนีจากหนองน้ำเขียวๆ มาเบิ่งหนองน้ำใสๆบัดเป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นบ่ อ้าวนี่ก็เขียวคือกันพี่น้อง โอ้ยไปใส่ก็มีแต่น้ำเขียวเท่านั้นบัดนี้เนาะ <laughs> มันเป็นน้ำหยังล่ะฮะ อ่ะสวยป่ะพี่น้องคาเฟ่อีสาน คาเฟ่ญี่ปุ่นเนาะ อ่ะขอจบอยู่ หม่องคาเฟ่อีสานเท่านี้ละ อ่ะคลิปหน้าพอกไม่พี่น้องพ่อครับมาเสนอว่าน้ำเป็นยังจะเป็นสีเขียว อ่ะคลิปนี้เท่านี้สักก่อนเนาะ